สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูเกดจะมาสอนวิธีการทำ ป๊อปอัพสไลด์ด้วยกระดาษปก เอ สี่ นะคะ แบบนี้นะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ จะใช้เป็นกระดาษปก เอ สี่ สองแผ่นแบบนี้นะคะ ใช้สีอะไรก็ได้นะคะ เราจะใช้ปกเป็นสีเหลืองก่อนนะคะ ปกก็คือตัวนี้นะคะ สีเหลืองตรงนี้ มาดูวิธีทำกันเลย พับครึ่งนะคะ พับครึ่งแบบนี้ เปิดกลางออกค่ะ เสร็จแล้วใช้ดินสอกับไม้บรรทัดนะคะ ทาบลงไปตรงเส้นที่เราพับไว้นะคะแล้วขีดเลยนะคะ จะได้มองเห็นชัดเจน หรือว่าถ้า ไปทำเองจะไม่ขีดก็ได้นะคะ แต่ว่าครูเกดอยากให้ทุกคนเห็นนะคะ ว่า ตรงจุดไหนที่เราจะทำนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราวัด จากขอบด้านที่เราขีดไว้นะคะ เข้ามา สองเซนติเมตรค่ะ วัดสองจุดนะคะ หัวท้าย อ่า แล้วขีดไว้เลย แบบนี้นะคะ เราจะวัด ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เท่ากันเลยนะคะ วัดเข้ามาด้านละสองเซนนะคะ ด้านนี้ด้วยนะคะ สุดท้าย จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นให้เราวัดจาก ด้านนี้นะคะ ขึ้นมา เอ่อ ขึ้น ขึ้นมาประมาณสองเซนนะคะ เออ หนึ่งจุดห้า เซน หนึ่งจุดห้า เซนก็พอ ไม่ต้องถึงสองนะ เอาด้านนี้นะคะ หนึ่งจุดห้า เซนก็พอนะคะ อ่ะ เราขีดไว้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นช่องนี้นะคะ ช่องนี้ อ่ะ ครูเก๋ขอมาร์คให้ทุกคนดูก่อนนะคะ เดี๋ยวระบายไว้ให้ดูเห็นชัดๆเลย ช่องนี้นะคะ เราช่องเล็กๆนี้เราขีดขึ้นมา หนึ่งจุดห้า เซนเนาะ จากนั้นเราจะมาเจาะนะคะ ใช้คัตเตอร์เจาะสามเส้นนี้นะคะ หนึ่ง สอง และก็สามนะคะ แค่จากจุดนี้นะคะ จากจุด กรอบสี่เหลี่ยมด้านในนะคะ แล้วก็ เส้นนี้นะคะ แล้วก็เส้นนี้ค่ะ จากนั้น พับนะคะ พับเส้นนี้กับเส้นนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับด้านจะได้ทำง่ายๆ พับเส้นนี้ก่อนนะคะ อ่ะ ตรงนี้แล้วก็พับ เส้นนี้นะคะ อ่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วให้เราพับจากด้านนี้นะคะ มาหา รอยพับด้านนี้ของเรา แบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่ง อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีรอยพับทั้งหมด สามจุดหนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ จากนั้นกลับด้านค่ะ กลับด้าน เราจะมาพับด้านนี้ขึ้นนะคะ พับด้านนี้ขึ้น ตรงรอยเดิมนะคะ รอยเดิมที่เราพับไว้นะคะ แล้วก็ พับด้านนี้กลับขึ้นมานะคะ แบบนี้นะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นปกนะคะ โอ้ ขาดนิดนึง ตัวนี้จะเป็นปกนะคะ ปกด้านหน้า จากนั้น อ่า พับกลับคืนมาเหมือนเดิม พับกลับคืนมาเหมือนเดิมก่อน แล้ว อันนี้เอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดการกับกระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะ กระดาษแผ่นนี้นะคะ ตัวนี้ในที่ใช้อยู่เป็นสีฟ้านะคะ ไม่แน่ใจว่าในวิดีโอจะเห็นเป็นสีฟ้าด้วยไหม พับครึ่งเลยนะคะ พับครึ่ง กางออกค่ะ ใช้คัตเตอร์นะคะ ตัดตามรอยที่เราพับไว้เลย อ่ะ เก็บอีกด้านหนึ่งไว้ใช้งานครั้งต่อไป เสร็จแล้วให้เราวัดจากขอบเข้ามา สองเซนค่ะ หัวท้ายนะคะ สองจุด ใช้ดินสอขีดไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ ใช้คัตเตอร์ ตัดเลย อ่า นี้ทิ้ง ใช้ส่วนนี้นะคะ แบบนี้นะคะ อ่า เอากลับ เอาสีเหลืองของเรากลับคืนมา เราจะนำสีฟ้านะคะ มาติดตรง ตรงแถบที่เราพับไว้ตรงนี้นะคะ ที่ครูเก๋มาร์คเอาดินสอระบายระบายไว้ตรงนี้นะคะ เราจะ เราจะทากาวลงไปบริเวณนี้นะคะ แล้วก็เอาสีฟ้าติดใส่ลงไป ทากาวเลยนะคะ จากนั้นเอาสีฟ้ามาวาง ให้ขอบนะคะ ให้ขอบทั้งสอง สองแผ่นเท่ากัน แล้วก็ด้านข้างนะคะ ให้เว้นระยะด้านข้างให้เหลือเท่าๆกันนะคะ อันนี้เราจะใช้แบบ ไม่วัดนะคะ เราจะใช้ประมาณการกะกะเอานะคะ ให้ขอบเท่ากัน แล้วก็ด้านข้างเหลือเท่าๆกัน แล้วก็ ให้ตรงนะคะ อ่ะ อันไหนที่มันไม่ตรงเราก็ปรับได้นะคะ ให้ตรง อ่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ใกล้จะเสร็จละ ทากาวนะคะ เสร็จแล้วจากตรงนี้เราจะทากาว ชิดขอบนะคะ ชิดขอบทั้งสามด้านเลยนะคะ ระวังอย่าให้กาวโดนด้านในนะคะ เดี๋ยวมันจะติดกันเราดึงไม่ออกนะคะ ทาตั้งแต่ด้านบนลงมาเลยนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ แค่พอติด ทั้งสามด้านนะคะ พยายามให้ชิดขอบ อ่ะ เสร็จแล้วก็พับอีกด้านหนึ่งนะคะ เข้ามาเลย พับอีกด้านหนึ่งเข้ามาเลย อ่า รีด ให้กาวติดกันนะคะ อ่า จากนั้นพลิกกลับมาค่ะ เราก็จะได้ ป๊อปอัพ สไลด์แบบนี้นะคะ ติดเนื้อหายังไงเหรอคะ ติดเนื้อหาก็จะเป็นเหมือนตัวอย่างที่ครูเก๋ให้ดูตั้งแต่ตอนแรกนะคะ แบบนี้เลย ดึงออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นสื่อที่คุณครูสามารถทำได้นะคะ แล้วก็สามารถสอนนักเรียนทำได้ด้วยนะคะ ไม่ยากเลย ใช้กระดาษ เอ สี่ สีขาวก็ได้ หรือว่าเป็นกระดาษปกลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ ทำได้เหมือนกัน ไม่ต้องใช้ ไม่ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นกระดาษแข็งอย่างเดียวนะคะ เราใช้กระดาษ เอ สี่ หรือว่ากระดาษปกแบบนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ วิธีทำไม่ยากเลยนะคะ เราสามารถให้เด็กเราฝึกทำได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นเด็กที่โตหน่อยนะคะ เพราะว่าเด็กเล็กอาจจะเอ่ออันตรายสำหรับการใช้คัตเตอร์นะคะ หรือว่าถ้าคุณครูจะเจาะให้ก็โอเคทำได้เหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ